นี่คือพื้นที่เชื่อมต่อกับชุมชนคุ้มบ้าน ลงมาจากคุ้มบ้านกันนี่เลย ลงมานา ห่างจากบ้านพ่อบ่ไกล ประมาณ 300 เมตร ลงมานี่ เส้นทางเข้าออกคุ้มบ้าน บ้านกลางทุ่งนา ปรับแต่งครั้งละนิดครั้งละหน่อย เพื่อให้เกิดความลงตัว ใกล้ความจริงแล้ว มาวันนี้มาล้อมรั้วตัวบ้าน Next project นะ Access Way บ้านกลางนา